มอสกินซ่าสัปดาห์นี้นะครับ เราจะยกกองไปบุกบ้านสี่สาวซิสเตอร์เดย์กัน จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคริสจะปรุงที่แย่มาก
ไม่งั้นแล้วมันไข่จะกระเทือนแบบนี้ไม่ให้
โหดร้ายมาก มันออกมาจริง
สวัสดีครับมอสกินซ่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องกินเรื่องใหญ่แต่ว่าเรื่องทำอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับของอร่อยอร่อยเยอะทั้งนั้นนะตามซอกตามซอยนี่นะครับเยอะไปหมดเลยสงสัยเหลือเกินนะครับว่าคำว่าเสน่ห์ปลายจวักมันหายไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย สาวๆก็ออกไปกินข้างนอกกันหมดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยทำอาหารอยู่บ้าน
ทำไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะ
ก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ปลายจวักเหมือนกันแต่ว่ามีประมาณเท่านี้ค่ะ
อยากจะจับมานั่งทำอาหารกันซึ่งจริงเลย
ร้านอาหารตามสั่งหน้าปากซอยอะค่ะ
ก็ออกไปซื้อค่ะ
ไม่เห็นยากเลยนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยร้านค้าร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยมีเต็มไปหมดอยากกินอะไรคะมีทุกประเภทดังนั้นก็ออกไปข้างนอกกินสิคะง่ายจะตาย
แต่รายการมอสกินซ่านะครับจะทำเรื่องทำอาหารให้มันเป็นเรื่องง่ายๆและแขกรับเชิญของมอสในวันนี้นะครับเป็นสี่สาวยุคใหม่ และเมนูนี้ครับที่มอสจะทำให้กับสาวๆสี่คนก็คือเมนูสลัดกุ้งย่าง กับสปาเกตตี้หมึกดำน้ำสลัดซ่าแซ่บตามสไตล์มอสกินซ่าครับและส่วนผสมก็คือผักสลัดตามชอบ หน่อไม้ฝรั่งแครอทอัลฟาฟากุ้งกระดำพริกหวานสามสีไข่กุ้ง แล้วก็มาถึงน้ำสลัดซ่าแซ่บนะครับมีส่วนผสมดังนี้ครับ น้ำส้มสายชูหมักน้ำจิ้มไก่น้ำมันรำข้าวขิงอ่อนใบสะระแหน่วิธีทำนะครับก็ง่ายแสนง่ายนะครับเอากุ้งนี้นะครับมาโรยเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันรำข้าวนะครับจากนั้นเราก็เอาไปย่าง พอสุกแล้วนะครับก็พักกันไว้ก่อน จากนั้นนำส่วนผสมของน้ำสลัด ผสมเข้าไปในเครื่องปั่น หรือว่าสับหยาบๆ จากนั้นนะครับเราก็ต้มเส้นสปาเกตตี้ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ต้มจนสุกแล้วก็แช่น้ำเย็น เพื่ออะไรนะครับ เพื่อหยุดการทำงานของความร้อนเส้น เส้นจะได้ไม่สุกแล้วก็เละจนเกินไปนะครับ จากนั้นจัดจานด้วยผักต่างๆ กุ้งย่าง เส้นสปาเกตตี้ ไข่กุ้ง และสุดท้ายครับ ราดด้วยน้ำสลัดก่อนเสิร์ฟ ตอนนี้ผมพร้อมที่จะไปเสิร์ฟเขาแล้วครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำงานกันอยู่หรือเปล่า
พี่มอสมาทำอะไรคะ
ทำงาน
กินเลย
ไม่ก็จะไปไหนหรือเปล่า
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วค่ะพี่
แต่ทีมงาน
กินนะ กินนะ
กินเลยค่ะสลัดอะไรหรอ
นี่นี่
โอ้โห
เฮ้ยน่ากินมากอ่ะ
สลัด สลัดกุ้งย่าง สปาเกตตี้ black ink
ไม่เป็นคนอย่างนี้วะ ขอฉันซ่อมหน่อย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อะไร
โอ้โห ตายแล้ว เหมือนไม่เคยกินอะไรกันมาก่อนเลยครับอ่ะนี่วาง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 
กินเลยนะ
น้ำสลัดทำมาจากใจ
ทำมาจากใจ พี่มอสขอบคุณมากนะคะที่ทำอาหารมาให้พวกหนู
นี่นี่
กุ้งย่างน่ากินมาก
นึกถึงกันนะเนี่ย
นี่ใช้แบบไทยๆ น้ำสลัดไทยๆลองลองดู ลองดู
พี่มอสเดี๋ยวก่อนนี้อันนี้ก็ทำเองเหมือนกันเหรอคะน้ำสลัด
ใช่
ว้าว
ถ้ายัง
ว้าว
แบบถ้าไม่มีแผนแต่งงานคือ
ลองดู
จริงจริงๆแล้วเนี่ยพี่มอสเขาก็มาเยี่ยมมานะมาถึงเราก็ไม่พูดจาอะไรเลยเราก็
ไม่ลอง
เราไม่ถามด้วยซ้ำว่าพี่มายังไง
พี่มายังไงทำไมพี่ถึงเอาอาหารมาให้เรา
ทำไมถึงมา
พี่ไปทุกกองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็กินโดยแบบ
พอเอาอาหาร
กองทำอยู่แล้ว แต่ว่า
อร่อยมาก
พี่มอสอร่อยมากนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น
แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะมาชวนเนี่ย ไปเข้าอะไรไปแบบทำอะไรในในในการพี่บ้างอ่ะว่าจะไป
มอส กินซ่า
ได้สิ
ขอเวลาสักนิดนิดแป๊บนึงได้ไหม
พี่เราได้
ได้ได้
ได้เลย
เพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยคิวทองกันหมด
พี่ไม่มีอะไรจะพิเศษไปกว่าอยู่ออกรายการพี่แล้วล่ะ
แต่ว่า
จริง เราอยู่ได้เพื่อพี่
ขอเสียงปรบมือให้กับเจนสุดา
เรื่องกินนี่คือใครสุดยอด
คนที่
วิเคราะห์ได้ขาดสุดว่าอันนี้อร่อยไม่อร่อยนี่เหรอ
นี่นี่นี่
เจสุดา
เพราะไอ้นี่อร่อยทุกอย่างไงไอ้นี่อร่อยทุกอย่าง
กินไงชอบกิน
ได้ข่าวมาว่าได้ข่าวว่านี่ตัวเล็กนี่คือตัวเล็กเต้ยเกิดมากิน
เกิดมากิน
ไม่ได้เกิดมาคุยเกิดมากิน
เกิดมากิน
จริงเหรอ
จริง
ก็ชอบกินจุกจิกไงแบบว่าลองชิมนู่นชิมนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่ชิมแล้วจะแบบ
แต่ก็น่าจะ อ้วนนะ
แต่หนูไม่อ้วน
แต่พี่เชื่อว่าโอปอนี่คือไม่ไม่ค่อยกินจุกจิก
หนูกินหนูกินเป็นมื้อหนัก
สัดก็สัดเลย
สี่ห้ามื้อแต่เป็นมื้อหนักทั้งหมดอย่ามาจุกจิกกับหนู ก็ดีมีดีอย่างอื่นไงเอางี้เลย
สี่สาวนี้นะครับเขาจะไปกับผมในรายการมอสกินซ่าเขาจะได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยใครเป็นคนที่สุดยอดของเสน่ห์ปลายจวัก
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่า เมื่อสี่สาวต้องมาแข่งขันกันเรื่องเสน่ห์ปลายจวักผลจะออกมาเป็นยังไง ติดตามกันต่อในมอสกินซ่าช่วงหน้าครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคริสจะปรุงที่แย่มาก
มอสกินซ่า กลับมาสู่ช่วงที่ สอง ของมอสกินซ่ากับการแข่งขันพิสูจน์เสน่ห์ปลายจวักของสี่สาวซิสเตอร์เดย์ครับ โดยเราจะให้ทั้งสี่สาวได้ทำการแข่งขันกันเพื่อเก็บคะแนน โดยจะแข่งขันกันโดยการจับคู่ คู่ที่มีคะแนนสะสมสูงสุด จะได้รับรางวัลสาวยุคใหม่ไม่ไร้เสน่ห์ปลายจวักไปครองครับ ซึ่งผลจากการจับคู่ทีม A คือคริสกับโอปอ ส่วนทีม B คือเต้ยกับเจนครับคุณผู้ชม
เราก็วัดกันเลยนะครับว่าสี่สาวเนี่ยใครจะได้ขึ้นคาน จริง ๆ แล้วเนี่ยวนวนเวียนแถวเสนาบ่อยมาก มาวนเวียนแถวบ้านซิสเตอร์เดย์บ่อยมาก เพราะว่ารู้ว่าแถวๆนี้ก็มีอาหารอร่อยเยอะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวป้าเทรู้จักปะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนัว
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีอะไรนะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแถวๆนี้ แต่ว่าที่สาวๆซิสเตอร์เดย์ชอบกันมากมายซะเหลือเกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเสนา
ใช่
ค่ะพี่
กินกันแบบว่าเรียกว่าได้ award กันไปเลย
กินทุกครั้งที่มาก็ว่าได้เนาะ
มันทำไมมันทำไมมันมัน
มันมีรสชาติอันกลมกล่อมแซ่บนัว คือเขาปรุงแบบลืมเนอะอร่อยหรือ
พอไปดูแล้วที่ร้านเนี่ย โอ้โห คนเยอะมากๆ
เยอะมาก
แล้วก็ไม่ได้ไปแค่กิน
ค่ะ
ไปถามสูตรเด็ดเขามาอีก
คืออันนี้ก็เป็นสโลแกนตั้งแต่พ่อคิดมานะคะ คือไม่มีใครกล้าใช้คำนี้ แกก็คงอยากที่จะให้ทุกคนอยากจะลิ้มลองรสชาติของอาหาร แล้วพอเข้ามามันก็อร่อยที่สุดในโลกจริงๆก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำของเรา เราจะเอาทุกอย่างเครื่องปรุงทุกอย่าง ผสมสูตรของเราแล้วคลุกรวมกัน ทุกอย่างเราจะใหม่สด แม้แต่ถั่วคั่วเองพริกคั่วเอง แล้วก็มะนาวที่นี่ไม่ว่ามะนาวจะราคาแพงเท่าไหร่ เราก็ใช้มะนาวแท้ตลอด คือมันต้องมีทุกครบทุกรส เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด พี่ขอฝากให้ทั้งสี่สาวนะคะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำของพี่ให้อร่อยเท่าที่พี่ทำนะคะ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเสนาที่เราชอบทานกัน
ค่ะ
แต่ว่าขอโทษครับวันนี้เราไม่ได้ปรุงหรือว่ามาทำต้มยำกินกันเอง
ค่ะ
แต่ว่าเราจะทำให้กรรมการเขาจะมาชิม
ค่ะ
และให้คะแนน
ค่ะ
คนที่เป็นฝ่ายชนะจะได้ award ไป
สุดยอด แล้วการันตีว่าเหมาะกับเป็นแม่และเป็นเมียใครก็ได้
ใช่
มันยิ่งใหญ่มากพี่
และแน่นอนที่สุดว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่ผู้ตัดสินของการแข่งขันในครั้งนี้ เขาต้องเป็นผู้ที่มีความเป็นแม่ศรีเรือนอยู่ในตัว และก็ต้องใจแข็งพอที่จะไม่หลงเสน่ห์ความน่ารักสดใสของสี่สาว ซึ่งก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้ครับ
เขาคือเอกกี้จากเฮ
มอสเชิญมานี่มาให้ชิมฝีมือของสี่สาวนี่หรอ
ใช่
เฮ้ยกลับดีกว่า
เฮ้ย
สำหรับการแข่งขันในรอบแรกของเรานะครับ เราจะให้สี่สาวทำการแข่งขันปรุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำโดยไม่ต้องชิม ทีมไหนปรุงได้อร่อยเด็ดถูกปากกรรมการของเรามากที่สุด ซึ่งเกมนี้มีคะแนนเต็ม ห้า คะแนนครับ
เริ่มเลยครับ
โอ้ดูจากลีลาแล้วครับมอส
ครบแล้วครับ
หมดเวลา
ทำไงดีอะมันจะอร่อย
ชอบรสจัดปะ
เฮ้ยเจนเผ็ดไปไหม นี่เขาจะแกล้งนักชิมหรือเขาจะทำ
มันดูจืด
มันดูสวย
นี่โขกว้าย
จืดมาก
จะว่าเจนกินเองดีกว่าถ้าปรุงเผ็ดขนาดนั้น
คุณผู้ชมครับ ในการปรุงอาหารทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราปรุงรสใดรสหนึ่งเข้มเกินไป เราก็ต้องเพิ่มรสอื่นเข้าไปด้วยเพื่อทำการแก้รส จะยกเว้นก็เฉพาะรสเค็มนี่แหละครับเพราะถือเป็นรสที่แก้ไขได้ยากที่สุด อาจจะต้องถึงกับเติมน้ำเพิ่มแล้วปรุงใหม่หมดกันเลยทีเดียว ฉะนั้นเวลาปรุงควรปรุงทีละน้อยๆ แล้วค่อยๆชิมนะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่สี่สาวกำลังปรุงโดยไม่ชิมอยู่ตอนนี้ ผมไม่อยากจะคาดเดารสชาติเลยจริงๆครับคุณผู้ชม
ว้ายน้ำน้อย
ทีหลังก็ถอดรองเท้าส้นสูงก่อนแล้วก็มาปรุง
เติมพริกเผ็ดร้อน
จริงๆเรื่องนี้
หมดเวลาครับ โอ้โหหน้าตา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฝั่งดูน่ากินมากฝั่งนี้
โทษนะคะ
ไอเนี่ยลาบไอเนี่ยอะไรไม่รู้
เออน่ากินมากการจัดจานก่อน
นี่ค่ะคุณพี่
เขาปรุงจากข้างนอกแล้วเขาก็มาโรยอย่างนี้คือ
สีสีดีไหมคะ
คริสสวยมากคริสสวยมาก
หมายถึงคริสหรือก็
ขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ฉันส่งให้เธอนะ
เขามาเงียบๆเลยนะแต่เขาก็
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อ่ะ
ภายใต้ความกดดัน
โอ้ก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แล้วดูน้อง
โอ้โหเต้ยจริงๆแล้ว
ได้เหมือนเหมือนกินแล้วถุยลงไปแล้วจะให้
เหมือนกับสองฝั่งสองฝั่งนี้มันเหมือนสลับกันนะ
แป๊บนึงนะพี่เอกนี่ของคริสนี่ของเต้ยนะคะ
ให้พี่เอกกี้กินได้เลยไม่ต้องคลุกไม่ต้องอะไร
อ๋อหนูจะทานที่แบบไม่ต้องคลุกแต่จริงๆพี่ชอบคลุกนะโดยเฉพาะคลุกวงใน
ผสมให้พี่เรียบร้อย
present present ก่อน
เอางี้ดีกว่า
present ก่อน
ได้ค่ะ ก็สำหรับทีมทีมทีม A แล้วกันนะคะ
ทีม A
สำหรับทีม A เนี่ยเราก็เน้นรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เราปรุงทุกรส
กลมกล่อม
กลมกล่อมเท่าๆกันเผ็ดร้อนเปรี้ยวด้วยค่ะ
ครับอ่านี่ทีม A มา
ทีม B มา present หน่อย
อะไรอ่ะ
ก็หน้าตาน่ากินมาก
ไม่ใช่เขาปรุงมาแล้ว
ไม่ใช่
อันนี้ไง
ตอนที่ปรุงเนี่ยก็ระลึกไปถึงว่าเวลาที่เรากินเนี่ยเรารสชาติของเขาเป็นยังไงเราก็จะปรุงตามนั้นนะคะก็จะเป็นใช่ค่ะพอกินปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะแบบไม่ต้องไปแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเสนาก็จะนึกถึงเจนอยู่ตลอดเวลา จะเป็นมีรสเปรี้ยวนำแต่ว่า
เปรี้ยวนำ
กลม
ก็มียังมีเค็มมีหวานด้วย
นี่คือเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะ
นี่ของน้องเต้ยใช่ไหม
ของเต้ยเฮ้ยมัน
อย่าตัดอย่าตัดสิ
<laughs>
กินอะไรไปก่อนแล้วเดี๋ยวมากินทางนี้ล้าง
ชิมก่อนเลยครับ
เฮ้ยอ้าวไหนพี่เอก
มือสั่น
พี่หมดกล้าจังเลย
อื้อหือ
โอ้ยสุดอะไม่จริง
นี่ไงเปรี้ยวเปรี้ยวบ้า
เปรี้ยว
นี่นี่นี่
เชิญค่ะไว้หก
ทำไมต้องป้อนเรียกคะแนนใช่ไหม
ไม่ไม่อยากตายไม่อยาก
ไหวไหม
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอไหนน้องหนูเป็นยังไงเนี่ย
เฮ้ยจืดมากลูก
หนูขอชิมด้วยนะบาทหนูอยากรู้อะ
มันเหมือนมันเอามะนาวมาใส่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 เข้าไปอ่ะ
สอน ให้รู้จักจำสอนให้รู้จักจำ
อย่าตบกันนะหน้าที่นี้เป็นของพี่เอง
อือหือ
ไม่อร่อยหรอกอันเนี้ย
ของเราภาพ
เฮ้ยต้อยน้ำเปล่าอร่อยกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก
อย่างน้อยเราก็ควรจะอย่างน้อยเราก็ควรจะได้แบบคะแนนของ display บ้าง
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเส้นแข็งมากเลยดูสิ
เส้นแข็งตาย
เส้นเราแข็งมากเลยโอปอ
โอปอเป็นคนกระด้างนิดนึงแต่ว่าใช่
อยู่ในรายการเธอรักกันไม่ใช่เหรอ
มันอยากได้กระชอนขนาดนั้นต้องมาตีกันด้วยเรื่องอะไร
เทแล้วยกวันเต้ยคนเดียวเลย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยใช่ปะ
ใช่ปะ
มันอร่อยต้องถั่วมันใส่ถั่วเยอะ
อยากกินเส้นหนูไม่ได้ทำเส้น
อ๋อฉันจะรอดถึงจานที่สี่ไหมเนี่ย
ของพี่เจนอร่อยนะ
อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็
โอ้ยอันนี้เค็ม
ก๋วยเตี๋ยวต้องเค็มสิ
พี่เอกค่ะ
ผิดพลาดตรงไหน
กินอันนี้อีกรอบนึงไหมคะ
กูว่ากูเข้าโรงพยาบาล
โอเค
เข้าโรงพยาบาล
จาก reaction แล้ว
เดี๋ยวก่อนหยุด
เหมือนน้ำดองกระเทียมอ่ะทำอะไรไปอ่ะ
ฉันว่าจะเป็นดาวรุ่งของเรื่อง
ถึงแม้จะมีรสชาติก็โอเค
มีสองคน
รถขนมะนาวคว่ำ
อร่อยใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคริสจะปรุงที่แย่มาก
พี่
ดูท่าผลการแข่งขันยกแรกนี้จะขึ้นอยู่กับคริสและเต้ยแล้วล่ะครับ เพราะคนหนึงก็ใส่น้ำปลาเยอะซะจนกลัวไตจะวาย ส่วนอีกคนก็เติมน้ำมะนาวลงไปไม่ยั้งยังก็จะทำน้ำมะนาว น่าเป็นห่วงคนชิมจริง ๆ เลยครับ
เมื่อกี้นี้ก็เราได้ชิมกันไปแล้วนะ eaky โอเคไหม
นิ้วฉันยังอร่อยกว่าอีก ขอบคุณมอสมากที่เชิญมา
ไม่เป็นไร eaky แต่ว่ามอสจะตัดสินก่อน คนที่ number one ในใจมอสเลยนะครับ
อร่อยหรือแย่
คุณผู้ชมครับ ก็คือโอปอครับโอปอถ้าเกิดว่าชอบหวาน
ทางโอปอ
ถ้าชอบหวานทานโอปอถ้าชอบหวานทานโอปอค่ะ
ครับ ตอนนี้มาเป็นคำตัดสินของกรรมการ
มันตอนนี้หนักหนักสมองมากเลยอ่ะสองคู่เนี้ย คนหนึ่งเนี่ยทำคะแนนพุ่งขึ้นมา
อ่า
ส่วน partner ทำคะแนนพุ่งลงมา
อ่ายินหยางยินหยางยินหยางขาวดำ
คือเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก และถ้าเกิดว่าเต้ยกับคริสเนี่ยคู่กันเนี่ยเหมาะมากเพราะทั้งคู่จะทำคะแนนพุ่งลงมา
อ่าเพราะฉะนั้นถูกแล้วที่คู่กันอย่างนี้
คู่กันนี้เหมาะมาก
ทีม A
ทีม A
ได้คะแนนไป
เท่าไหร่ดีนะ
ทีม A ได้คะแนนไป
ก็ยังดี
สี่คะแนน
ทีม A ได้คะแนนไปสี่คะแนนและทีม B ได้คะแนนไป
ทีม B ได้เท่าไหร่ดีนะเท่าไหร่ดีมา
ห้า สี่ สามหรือสอง
สามคะแนน
แสดงว่าแสดงว่า
โอปอเขาทำได้ดีมาก
โอปอทำได้ดี
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนอย่างเธออ่ะจะปรุงก๋วยเตี๋ยวได้อร่อย
มันไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะที่อร่อย
ว้าวเอาละครับมาถึงโจทย์ต่อไปครับโจทย์ต่อไปจะยากนิดนึง
ทำไมครับ
เราจะให้สี่สาวนะครับ ปอกไข่เราจะดูทักษะว่าการปอกไข่ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง เอาละเริ่ม
อ๋อเอาตอกเอ้ยเขาไม่ยอมทำเขาไม่ยอมทำอย่างนี้เขาแกะอย่างนี้
ไป
โอ้ช้า
แกะอย่างนี้เนี่ยมานั่ง
มันยากขนาดนั้น
มอสกินซ่า